บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกินแม่ วันนี้ เปิดรายการ แปลกใหม่กับทุกวันใช่ไหมคุณผู้ชม สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการเกษตรทำเงินค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาทำเงินกับการทำขี้แดดนาเกลือหรือการทำนาเกลือนั่นเองค่ะแต่ว่าเราต้องไปหาผู้รู้ที่จะมาอธิบายให้เราฟังก่อนค่ะว่าการทำขี้แดดนาเกลือนั้นทำอย่างไรการทำนาเกลือแบบพอเพียงนั้นทำอย่างไรทำแบบครบวงจรทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปตามหาอาจารย์กันเลยค่ะไปเลย สวัสดีค่ะอาจารย์แม่อาจารย์แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับ ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคือผมบุญปลอดเจริญฤทธิ์ฮะเป็นครูผู้ช่วยครูภูมิปัญญาไทยรุ่น3แห่งประเทศไทยสาขาทรัพยากรชายฝั่งและสิ่งแวดล้อมชื่อเล่นก็คือชื่อดาบพี่โตที่เขาเรียกกันทั่วประเทศเหมือนกันนะฮะก็คือดาบพี่โตหรือก็ครูโตง่ายๆได้ครับ
ค่ะถ้างั้น ขออนุญาตเรียกอาจารย์โตนะคะ วันนี้ค่ะเรามาขอความรู้เรื่องการทำขี้แดดนาเกลือถ้าถามว่าคนที่ไม่ได้ทำนาเกลือไม่รู้จักนะคะว่าขี้แดดนาเกลือมันคืออะไรอยากมาขอความรู้ค่ะเพราะว่าอ่านมาว่ารู้สึกว่าสรรพคุณจะเยอะเหลือเกินในการที่ทำให้พืช
ครับ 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 ได้เลย โอ
ผล้ไม้นี่เจริญเติบ้โตแล้วก็รสชาติสุดยอดเลย
ได ได้ครับได้ได้ได้
ได้ไหมคะมันสรุปมันคืออะไรคะไอ้ขี้แดดนาเกลือแบบนี้ป่ะคะ
โอ้ใช่ครับขี้แดดนาเกลือจะเป็นแบบนั้นเลยฮะอันนี้จะเป็นโมเดลให้
เนี่ยนะคะ โมเดลเล็ก
เล็กๆสำหรับโมเดลนี่สำหรับเคลื่อนที่ไปตามโรงเรียนไปตาม
ๆอ๋อ
ที่เราเขาเชิญเราไปนะฮะเราก็จะเชิญให้ดูนะครับว่ามันเป็นที่มาอะไรถึงจะเรียกขี้แดดนาเกลือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะทำนาเกลือเขาเรียกว่าหลังออกพรรษา
ค่ะ
ก็คือว่าตอนก่อนนะฮะชาวนาเกลือเขาต้องปล่อยน้ำทิ้งหมดที่หน้าฝนหน้าฝนเขาไม่มีการทำนาเกลือนะ
หมายความว่าทำเสร็จปุ๊บก็ปล่อยพักทิ้งเลย
ฮะพอเดือนมีมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยเขาก็ทำเกลือเค็มกัน
อ่าค่ะ
พอทำเกลือเค็มแล้วพอฝนตกชุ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 ก
ช่วงพฤษภา
พฤษภาปั๊บเขาก็ปล่อยน้ำทิ้งปล่อยน้ำเค็มออกหมดเลยทิ้งคลองหมด
ค่ะ อ่า
พอปล่อยน้ำเค็มออกหมดเลยนะครับพอปล่อยน้ำเค็มฝนก็ตก ตกมาครั้งตกตกมั่งไม่ตกมั่งไอตัวไอสาหร่าย
อืม
ครับมันเป็นสาหร่าย ไอขี้แดดนาเกลือเนี่ยมันเป็นสาหร่ายและตะไคร่น้ำจุลินทรีย์ที่มันเกิดขึ้น
อ๋อมันเป็นสาหร่าย อ๋อ
มันไอสาหร่ายมันก็เกิดขึ้นเอง <coughs> เกิด
ค่ะ
พอฝนมาปั๊บน้ำขังอยู่ที่นาไอตัวนี้มันเกิดขึ้นเอง
ค่ะ
เกิดฝนมันจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งกะปีทั้งไอ
จนกว่าจะถึงหน้าทำนาเกลืออีกรอบ
หน้า ทำนาเกลืออีกรอบประมาณเดือนพฤศจิกา เพราะคือฝนไม่ตกและหน้าออกหนาวแบบเนี้ยมันชักเริ่มอากาศหนาวขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
พอเริ่มหนาวขึ้นชาวบ้านต้องเก็บไอ้ตัวนี้ออกทิ้ง
อ๋อ
สมัยก่อนต้องทิ้งครับสมัยก่อนทิ้งโกยทิ้งเลยฮะ
ทิ้ง
เราบังเอิญผมมานอนที่เพิงนะฮะ บังเอิญว่าพอหน้าฝนปั๊บไอ้แตงไทยแตงโมเนี่ยชาวบ้านที่เขามานอนเล่นเขาก็กินแตงไทยเขาก็โยนเม็ดทิ้ง นกก็ไอ้ขี้ทิ้งพวกอะไรต่างๆ ทิ้งปั๊บไอ้พวกแตงไทยแตงโมเนี่ยมันขึ้นเอง
อืม
นะมันขึ้นโอ้โหแตงใบนี่สีสวย
ค่ะ
ใบเนี่ยนะเคี้ยวมัน
ค่ะ
แตงไทยเนี่ยลูกละ 5-6 โล
อ๋อ โดยบังเอิญค้นพบโดยบังเอิญว่ากินแล้วเอาไปทิ้งข้างๆเขาพอดี
บังเอิญ ใช่ ใช่
เริ่มทดลองก่อนว่า
ทดลอง
แค่ไหนถึงจะดีกับต้นมากที่สุด
ใช่อันไหนที่ชัวร์อันไหนที่วัดดีที่สุดอะไรดีที่สุดผลปรากฏว่าใส่ต้นละประมาณ3 โลครึ่งถึง4 โล
อื
ใส่รอบๆคุมต้น
ม เฉพาะต้นส้มโอหรือเปล่าคะ
ทุกชนิด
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 ยกเว้นมะพร้าวอย่างเดียวที่ใส่เยอะเขาประมาณ1
เยอะหน่อย
กิโล ได้ไหมคะ
ประมาณก็ใส่ถึง5 โลอะมะพร้าวแต่ไอ้อื่นเนี่ย3
อ่ะ ค่ะ
โลครึ่งถึง4 โล
จากที่อาจารย์กับบรรดาลูกศิษย์แล้วก็เพื่อนๆในวงการเกษตรเนี่ยลองดูแลเรียกว่าได้ผลกับทุกชนิดแต่ทีเนี้ยเราต้องอาศัยความชำนาญว่าใส่มากใส่น้อยแต่ถ้าเท่าที่ทดลองดูเนี่ยโอเค
ครับ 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 ใช่
ดีมีประสิทธิภาพ
เริ่มแรกเนี่ย
เอาจากโมเดลเราเลยค่ะ
ตรงนี้นะฮะโมเดลเล็กๆนะตรงนี้จะห่างจากทะเลประมาณ3 กิโลครึ่ง
ตรงนี้คือทะเล
น้ำเขาก็จะเข้ามาเรื่อยๆเลยเข้ามาตามคลองปากอ่าว
อ
เข้ามาสู่ปากอ่าวเข้ามาสู่ตามคลอง
ื ม นี่คือคลองที่รับน้ำทะเล
ปั๊บเขาก็ดันน้ำก็ใช้เครื่อง
อืม
ก่อนที่นั้นเขาก็ดูดน้ำวังเนี่ยสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งได้เลี้ยงไอ้พวกนี้อื่นๆได้
อ๋อ
เลี้ยงพวกนี้ความเค็มครับประมาณ0 ถึง 2 ดีกรี
0 ถึง 2 ดีกรี
ความเค็มไม่เยอะ
ก่อนเขาจะมาจากคลองอะไรเงี้ยความเค็มเขาจะประมาณนี้อยู่แล้ว
ใช่ ความเค็มเขาประมาณนี้สามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งได้เห็นไหมพอเราตากเนี่ยตากน้ำโอ้เยอะเลยโอเค
อืม อืม ต้องตากน้ำไว้ก่อนได้ใช่ไหมคะตากนานไหมคะ
ต้องตากน้ำฮะ ตากขึ้นอยู่กับแดดครับถ้าแดดดีก็ตากให้เขาไปเรื่อยๆตากเขาแล้วพอเราตากเนี่ยสมมุติว่าเราขังน้ำตัวนี้เรียบร้อย
ค่ะ
เราก็เริ่มลงมือที่จะ ทำมาด้านบน
เราก็คุยไอ้นี่ออกไปก่อนเอาไปขายรอบแรกก่อนมาเป็นค่าน้ำมัน
เก็บออกมาด้านบนมาเป็นค่าน้ำมันค่าทุนเราแหละ
อ่า
พอสมมติว่าเราเก็บไอ้พวกนี้ออกหมดแล้ว
ค่ะ
พอแดดดีปั๊บเราก็ปล่อยน้ำไอ้จากวังเนี่ยเข้ามาสู่นาอันตาก
นานตากก่อน
ปล่อยเข้าน้ำปล่อยเขาจะมีท่อนะฮะปล่อยน้ำเข้าทีละน้อยๆปล่อยนาอันนี้เสร็จแล้วพออันนี้ความเค็มประมาณ
ค่ะ อืม
2-3 ดีกรีเสร็จปล่อยเข้ามาสู่นาอันนี้
ค่ะ ค่ะ
นาอันนี้แห้งใช่ไหม
อื
แห้งแล้วก็เอาน้ำวังเข้ามาสู่นาอันนี้ต่อ
ม อ๋อก็คือสมมติเรามีสมมติเนี่ยที่นาเราแบ่งเป็นเท่านี้
ครับ
อันนี้แห้ง
ครับ
ปล่อยอันวันที่หนึ่งอันนี้วันที่สองค่อยปล่อยอันนี้
สองครับ
วันที่สามสี่ไล่ไป
ก็ปล่อยเรื่อยๆ
พอสมมุติว่าใช่อันนี้แห้งก็ใส่อันนี้
พออันนี้แห้ง อันนี้เติมพออันนี้แห้งอันนี้ก็เติม
อ๋อไล่ทำไม่ใช่ว่า
ทีละ step มา ไล่มาทีละ step
ใส่ทีเดียวแห้งทีเดียวอาศัยทีเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่ใส่ทีเดียว ไม่ใช่ความเข้มงวดไปเรื่อยๆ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 มันจะเข้มข้นไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
นะนาตัก1ตัก2ตัก3ตัก4ตัก5นาตักเยอะยิ่งดีตอนนาอันตากเสร็จเราก็ปล่อยเข้าสู่นารองเชื้อเข้าสู่นารองเชื้ออีก
อืม ค่ะ
นารองเชื้อความเค็มก็ประมาณ 17-18 ดีกรี
ก็จะมาเป็นรองเชื้อ
ก็จะเป็นไอ ตัวไอสะเก็ดอันนี้เกิดขึ้นนิดๆยัง
ก็จะเริ่มเป็นสะเก็ดแล้วตอนนี้ยังไม่เป็นสะเก็ด อย่าเข้าใจผิดนะคะว่าตรงนี้มันจะเป็นขี้แดดไม่ใช่จริงๆให้คิดว่าตรงนี้เป็นคือน้ำตรงนี้ยังเป็นน้ำอยู่
เป็นน้ำ ตรงนี้เป็นน้ำอยู่นะฮะ
พอเราวัดความเค็มได้15-16ดีกรีปุ๊บเราจะปล่อยเข้า
ครับ ปล่อยเข้ามาสู่นารองเชื้อ
นารองเชื้อ
นารองเชื้อก็มาความเค็มขึ้นเพราะไอ้ตัวนี้เกิดขึ้นประมาณ
ค่ะ
16-17 ดีกรีขึ้น
ค่ะ
เข้าสู่นาอันเชื้อ
อันเชื้อ
ที่จะมีความเค็มประมาณ 21-23 ดีกรี
อันนี้ก็เป็นเกลือจืด
นะฮะเกลือจืดเลยเค็มจนจืดเลยเราเอาไม่ละลายน้ำแต่ใช้เกลือเค็มเนี่ยละลายน้ำ
แสดงว่าทำยังไงก็ไม่ละลายใช่ไหมคะนี้
ไม่ละลายน้ำทำยังไงก็ไม่ละลาย
ถ้าละลายไม่เราก็ตำมาดิคะ
ตามก็แหลกเฉยแค่เป็นแหลกเป็นผง
ก็ยังเป็น
เป็นสากๆอยู่ถ้าวิธีที่เราจะให้เขาแหลกเป็นนั่นเลยเราก็ต้องเอาไปสตุ
สากๆอยู่ อ๋อสตุเกลือ
โบราณเขาเรียกสตุ สตุเพื่อไล่น้ำออกคือถ้ามองตัวนี้นะเขาจะมีน้ำอยู่
อ๋ออันนี้คือยังมีน้ำอยู่
ถ้าเรามองไหมมันถ้ามองด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่วิธีคือโบราณเขาเรียกก็มาสตุแต่ว่าเดี๋ยวสตุงงอีกเด็กๆไม่รู้อีกสตุคืออะไรเอาไปคั่ว
คั่วเฉยๆธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะ
ด้วยไฟอ่อนๆคั่วด้วยไฟอ่อนๆเขาจะเปลี่ยนสีเลย
อ๋อจนกว่าจะได้สีอย่างนี้
เขาจะเปลี่ยนสีอย่างนี้แล้วพอคั่วอย่างนี้เสร็จนะฮะ เอาไปบี้น้ำบี้ได้แหละ
อ๋อทีนี้ไปทำอะไรไปตำก็ได้ละเอียดละ
ทำแป้ง ได้บี้ติดกับมือเลยอย่างนี้นะเราบี้ยังไงก็บี้ไม่ออกเห็นไหม
อ๋อก็จะได้เป็นแป้งแบบนู้นใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วฮะ แล้วเราก็จะสามารถมาเป็นแป้งไอ้ตัวนี้ได้ นะทุกคนบอกแป้งนี่เป็นแป้งดินสอพองใช่ไหมไม่ใช่แป้งจากเกลือจืด
เนื้อละเอียดมากเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ต่อไปจะต้องเป็นอันนี้เริ่มมีความขาวแล้ว
เริ่มขาวอันแรกเลยเขาเรียกนาอันปง
ค่ะ
นาปรงนาปรงปั๊บก็จะได้ไอ้ความเค็ม
นาปรง
23-24 ดีกรีเข้ามาปั๊บก็จะได้เกสรเกลือ
โอ้ อ๋ออันนี้เหรอคะเกสรเกลือดอกเกลือ
หรือดอกเกลือ ดอกเกลือเกลือป่นด้วยธรรมชาติครับเกลือป่นด้วยธรรมชาติเค็มไม่มากเค็มกำลังดีเค็มที่มีถ้าเราไปปรุงอาหารนะรสชาติจะอร่อยแล้วเราก็ได้คือสมมติว่า10
อ๋อ
วัน 10 วันเราก็ได้เกลือเป็นเม็ดๆแล้ว เกลือนี่ได้เกลือขาว
เม็ดใหญ่ขนาดนี้เหรอคะ
นะครับผมเกลือขาวคัดเลยขาวคัดขาวไม่มีการฟอกนะขาวนี่ขาวคัดเลยก็เอาไปเข้าโรงครัวพวกอะไรต่างๆแต่ถ้าเกลือกลางก็เอาไปดองผักดองปลา
โอ้ อ๋อนี่ไปดองอันนี้ส่วนใหญ่จะเห็นเยอะค่ะแต่อันนี้จะไม่ค่อยเห็น
เกลือกลาง มันจะค้ำนิดนึงมันจะเอากลางหน่อยเกลือดำเราได้เกลือขาวเกลือกลางเกลือดำเกลือดำเอาไปทำอะไรฮะ
เกลือดำนี่เกิดสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ
เกลือสุดท้ายเกลือแบบก้นกองเลยที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
เอาไปใส่ฆ่าเชื้อในบ่อกุ้งบ่ออะไรต่างๆเอาไปใส่ต้นไม้ได้
อ๋อคนที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งใช้ตัวนี้
เอาตัวนี้ฆ่าเชื้อได้ฆ่าเชื้อหรือว่าเอาไปให้โคพวกอะไรกินได้แล้วมีเกลืออีก ไอ้นี่จะเป็นเกลือตัวผู้อีกแม่แปลกไหม
อ๋อ
มา
เคยได้ยินแต่ว่ามีเกลือตัวเมียเกลือตัวผู้แต่เราไม่รู้ว่าแบบไหนถึงจะเรียกตัวเมียแบบไหนจะเรียกตัว่ผู้
ใช ใช่ครับอันนี้จะเป็นเกลือตัวผู้ครับเขาจะเม็ดยาวๆนะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเกลือตัวเมียล่ะครับเกลือตัวเมียก็เม็ดแบนๆ
อืม
เกลือตัวเมียก็เม็ดแบนๆจะเห็น
อ๋อ
แตกต่างกันนิดนึงเกลือตัวผู้เอาไปทำอะไรรู้ไหมฮะเอาไปทำยาเด็กๆสมัยก่อนครับเขาที่เขาเป็นซางในคอเด็กที่ไม่กินข้าวเขาเรียกเด็กไม่กินข้าว
ค่ะ อ๋อ
เขาก็ผสมกับเกลือตัวผู้1เม็ดผสมกับยาตากาไก่บิน แล้วก็บีบน้ำมะนาวฝาดคอเกลือขมดีเกลือ
ดีเกลือ
นะถ้ามาหาผมเนี่ยต้องรู้เรื่องเกลือกันก่อน
อืม
ถึงเอาให้คุ้ม
ดีเกลือคืออะไรคะ
ดีเกลือเนี่ยเค็มจนขม
อ๋อ
ไอ้นี่บักกี้เนี่ยโซเดียมแคลเซียมแมกนีเซียมอันนี้คือแมกนีเซียมซัลเฟตเค็มจนขมดีเกลือเป็นยาถ่าย
อืมอ๋อ
เป็นยาถ่ายกระแสเส้นยาถ่ายไอ้พวกเนี้ยยาถ่ายเครื่องยาจีนเนี่ยเขาเอาดีเกลือื
อ ม
ตามแท้มันจะเป็นเม็ดมันจะคอมเมนต์กับแสงแดดพอเจอแสงแดดปั๊บเขาจะ
เขาจะละลายคือกับคือขมเกินเอ้ยเค็มจนแบบ
คืนตัว คืนตัว เค็มขมแล้วเกิดขึ้นตรงไหนอะเกิดขึ้นอยู่ที่นาอันปรงอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเตะฝุ่นใส่กระสอบ แถวข้างนาแถวคันนาเลยฮะแถวคันนาอย่างนี้เลย
อ๋อคันนาอย่างนี้
นะเดือนมีนาเมษาเนี่ยเยอะแยะเลยเตะฝุ่นกระสอบฝุ่นนี่ก็เข้าหูเข้าตาหมดเอาไปทำอะไรรู้ไหมครับ
อืม ค่ะ
เอาไปพอกไข่เค็ม
อ๋ออันนี้เอง
ไม่ต้องไข่เค็มที่เขาบอกว่าดินจอมปลวกครับคิดว่าจอมปลวกมีไม้จอมปลวกมันไม่สามารถทำให้เราโลวิ่งมาหาซื้อครับหาซื้อผมอ๋อพี่โตซื้อเกลือไอ้ซื้อดินฝุ่นสัก20-30 กระสอบผมให้เด็กๆกอกฝุ่นขายกันไป
อืมอันนี้ก็ไปทำไข่เค็มโดยที่เราไม่ต้องต้ม
ไข่เค็ม ไม่ต้องพอที่กระเพาะดำๆเนี่ยนะเขาตรงเขาอะไรคือวิธีของเขาอะ
พอกเลย ค่ะ อืม
เขาก็ทำ
ก็คือใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน
ใช้ เพราะมันเค็ม
ทำนาเกลือนี่ขายได้ส่วนของนาเลยนะคะ
ก็จนน้ำเกลือนะ น้ำเกลือก็ขายได้นะฮะน้ำเกลือตามแท้ผมดูดไอเนี่ยผมนอนอยู่ข้างทางเนี่ยเขาก็มาดูดน้ำเกลือคันละ 1,000 บาท
อืม
เขาก็ดูดได้ก็บอกแล้วเราทำนาเกลือในแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
เราอยู่ได้
อยู่ได้เพราะว่าตั้งแต่อาจารย์อธิบายมาเนี่ยค่ะยังไม่มีส่วนไหนของนาเลยที่ยังขายไม่ได้
เรา ครับ ครับ ก็บอกว่าเราทำแล้วเราต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ได้ ก็ถือว่าเราต้องการที่จะสอนให้เขา
อืม ค่ะ
เราต้องการก็คือถ้าเราไม่ได้มาดูของผม
ค่ะ
ผมทำจริงผมมีขายนี่จริงผมมีวัสืดุนี่ขายให้จริง
อ ม เพราะว่าอาจารย์ก็ตรงเนี้ยค่ะตรงที่อาจารย์อยู่เนี่ยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เป็นศูนย์เรียนรู้
ศูนย์นี้สอนอะไรให้กับเกษตรกรหรือคนที่อยากจะรู้บ้างคะ
สอนความรู้เรื่องเกลือและสอนอาชีพที่อยู่จากนาเกลือจนหมดเลยทุกขั้นตอนเลย
ค่ะ
ให้เกลือให้มีคุณภาพดีที่สุด
อ
ผมผลิตจากเกืลือที่อยู่อะไรในแนวเศรษฐกิจพอเพียงหมดครบเลย
ม เรียกว่า เกลือครบวงจร
ครบวงจร
ใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเกลือแบบครบวงจร
ครบวงจรสบู่กรุงสบู่เกลือนี่เรา
ต้องมาหาอาจารย์โตเลย
มาได้เลยฮะมาเป็น
ถ้าเขาจะมาหาอาจารย์เนี่ยเขามากันยังไงอะคะ
ก็ส่วนใหญ่จะโทรศัพท์มาก่อน
ค่ะ
จะหาด้วยโทรศัพท์
ค่ะ เบอร์อะไรคะ
0818562673 โทรมาได้เลยโทรพยายามโทรมาถ้าเป็นหมู่คณะเนี่ยโทรก่อนล่วงหน้านะ
อืม ค่ะ อืม
สักหน่อยหนึ่งบางทีคิวมันเยอะ
ถ้าจะเรียนเป็นหมู่คณะต้องโทรบอกก่อนล่วงหน้าคือไม่ว่าท่านจะมาแบบไหนก็โทรนัดล่วงหน้าเถอะใช่ไหมคะ
ครับ โทร ต้องโทรนัดล่วงหน้าครับ